หยกยอดปิ่น เป็นเรื่องราวขององค์หญิงลี่หนิง นางก็เป็นน้องสาวของฮ่องเต้หยงจยาตี้แห่งราชวงศ์หวาหนาน หยงจยาก็ทั้งรักและก็ตามใจน้องสาวคนนี้มาก เขาจะลงโทษผู้รับใช้รอบข้างของนางที่ทำงานผิดพลาด บางคนก็โดนลงโทษจนถึงความตายก็มี ผู้รับใช้รอบข้างขององค์หญิง พยายามหลีกห่างจากองค์หญิง พอนานๆเข้าองค์หญิงก็รู้สึกเหมือนกับอยู่คนเดียวตั้งแต่เสด็จแม่ฮองเฮาเสียชีวิตไป นางก็นอนร่วมเตียงกับหยงจยา แม้ผู้คนจะบอกกับนางว่าผู้หญิงเมื่อโตแล้ว ไม่ควรสนิทสนมกับพี่ชายก็ตาม วันหนึ่งเซียงเฟย คู่นอนของหยงจยาก็บอกกับองค์หญิงหลี่หนิงว่า เจ้าตกหลุมรักพี่ชายแท้ๆของตนเอง นี่ถือเป็นบาปเจ้าต้องตกนรก และลี่หนิงก็ยังพบอีกว่าพี่ชายของนางออกจากห้องนอนในตอนกลางคืน แล้วก็ไปที่ห้องทรงพระอักษร พัวพันเปลือยกายอยู่กับนางกำนัลของนาง นับจากวันนั้นเป็นต้นมาลี่หนิงก็เริ่มหลบเลี่ยงหยงจยา ฮ่องเต้หยงจยาตี้ผู้มีรูปงาม ผู้มีนิสัยหยิ่งยโสแข็งกร้าวและโหดเหี้ยม เขาหลงรักน้องสาวตัวเอง เป็นความรักที่ผิดจารีตประเพณี แต่เขากลับไม่อาจถอนตัวเขาต้องใช้ความอดกลั้นที่จะไม่ล่วงเกินน้องสาวตัวเอง องค์หญิงลั่วหนิงพยายามหลีกหนีความรักที่ไม่ถูกต้องนี้ จนในที่สุดนางก็ตัดสินใจว่ายังไงชาตินี้ก็หลีกไม่พ้นเขา ดังนั้นนางจึงจุดไฟเผาวังปี้หวิน เพื่อต้องการตายจากพี่ชายและความรักผิดๆเช่นนี้ หลังจากที่วิญญาณของนางออกจากร่างแล้ว ฮ่องเต้หยงจยาก็ให้นักพรตผู้หนึ่งชื่อหลี่เฮ่อทำพิธีเรียกวิญญาณของนางให้กลับเข้าร่าง กายเนื้อของนางก็ถูกซ่อมแซมโดยจอมเวทผู้หนึ่ง ใช้รากบัวถักทอขึ้นซ่อมแซมส่วนที่เสียหาย กายนี้ก็ยังมีอุณหภูมิมีลมหายใจ แต่ไร้หัวใจ เป็นการใช้วิธียืมซากคืนชีพ องค์หญิงลี่หนิงได้ลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่นางก็กลับพบว่าตนเองอยู่ในร่างของหลงเหยียน ผู้หญิงใหญ่ในจวนของเป่ยจิ้งโห ลั่วจิน ลั่วจินผู้มีสมญานามว่าแม่ทัพใหญ่กิเลน หลงเหยียนเป็นผู้หญิงใหญ่ที่ท่านแม่ทัพไม่รัก เพราะว่านางร่างกายอ่อนแอ อยู่กับแม่ทัพมาแล้วหนึ่งปีก็ยังไม่เคยร่วมหอกับแม่ทัพเลย แม่ทัพลั่วจินกับชมชอบอนุภรรยาคนหนึ่งที่ชื่อฉือไฉชิง องค์หญิงลี่หนิงได้เข้าร่างของหลงเหยียนก็เพราะผู้หญิงใหญ่ถูกอนุรังแกเลยโดดน้ำเพื่อฆ่าตัวตาย ก็พอดีกับองค์หญิงลี่หนิงเสียชีวิตในเปลวเพลิง เมื่อฟื้นขึ้นมาใหม่ นิสัยก็ดูแปลกไป จากเดิมที่เป็นคนโศกเศร้า กลายเป็นคนฉลาดร่าเริง ขี้เล่น แล้วก็เป็นที่รักของคนรอบๆข้าง แม้นางจะอยู่ในร่างของหลงเหวียน แต่ยามที่นอนหลับก็ยังเฝ้าคิดถึงหยงจยาพี่ชายของนางเสมอๆ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีขันทีจากในวังมาแจ้งแก่จวนของท่านแม่ทัพว่าจะแต่งตั้งพระนางจิ่นเป็นไท่เฟย พระนางจิ่นเป็นสนมคนโปรดของอดีตฮ่องเต้ ก็จะกลับมาเยี่ยมบ้าน ซึ่งที่บ้านก็คือจวนท่านแม่ทัพนั่นเอง อีกทั้งฮ่องเต้จยาก็จะมาพร้อมกับพระนางจิ่นด้วย พอองค์หญิงเลื่อนหนิงได้ฟังก็ตกใจมากที่จะต้องเจอกับฮ่องเต้หยงจยา แม้ร่างกายจะยังไม่แข็งแรงดี เพราะเพิ่งพ้นจากพิษไข้ แต่สุดท้ายก็ยังคงออกมาร่วมงานเลี้ยงรับรอง องค์หญิงลี่หนิงก็คิดว่าเกิดใหม่ทั้งที ก็อยากจะได้ชีวิตที่เป็นอิสระ แต่กลับต้องมาอยู่ในร่างของฮูหยิน นางไม่ต้องการชีวิตเช่นนี้เลย นางจึงตัดสินใจปีนหนีออกจากกำแพงจวน พอนางกระโดดออกมาจากกำแพงจวนโห กลับถูกซูเอ๋อตานจับตัวไว้ ซึ่งซูเอ๋อตานก็คือรัชทายาทแคว้นชีหุย พอนางเห็นหน้าเขาก็จำได้ทันที เพราะในตอนที่นางอยู่ในร่างขององค์หญิงก็เคยได้ร่วมขี่ม้าล่าสัตว์กับเขา ซูเอ๋อตานก็ตกใจที่ฮูหยินจวนโหรู้จักเขา แต่พอไม่นานท่านแม่ทัพลั่วจินก็ติดตามมาแล้วก็ชิงตัวนางกลับไปได้ แต่ลั่วจินก็ได้รับบาดเจ็บจากการปกป้องนาง นางก็ดูแลเขาทำให้เขาต้องรู้สึกแปลกใจในนิสัยใหม่ๆของนาง แต่พอรักษาได้ไม่นานก็ถูกลอบทำร้ายอีกครั้ง โดยกลุ่มของพวกหนานเจียง นางก็ดูแลเขาอีกเช่นเดิม และตอนนี้ในจวนก็มีข่าวดีอีกข่าวก็คือ อนุภรรยาที่ชื่อฉือไฉชิงเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมา ทำให้ฮูหยินผู้เฒ่าก็ให้ลั่วจินคอยอยู่เป็นเพื่อนกับอนุนางนั้น ลี่หนิงจึงมีอิสระเพื่อจะหนีออกจากจวนไปเที่ยวอีกแล้ว นางปีนออกจากจวนโหในครั้งนี้ก็พกเงินทองติดตัวไปเที่ยวเล่นด้วย อีกทั้งปลอมตัวเป็นคุณชายรูปงาม ในระหว่างทางก็กลับพบคุณชายผู้สวมหน้ากากเงินไว้ครึ่งหน้า เขาชื่อเหอจือจือ เขาเป็นชาวหนานเจียง ตอนนี้ลี่หนิงและเหอจือจือก็ได้ร่วมเดินทางท่องเที่ยวกันในเมืองหลวง ตอนสมัยที่นางยังเป็นองค์หญิงในวังหลวงนางก็รู้จักกับเขา แต่หลังจากท่องเที่ยวกันแล้ว เมื่อนางรู้ถึงฐานะที่แท้จริงของเขา เขาก็กลับวางยาใส่นาง แต่นางก็ถูกช่วยเหลือโดยซูเอ๋อตาน ลี่หนิง นางรู้โดยบังเอิญว่าลั่วจินออกศึกในครั้งนี้ ถูกวางแผนจากคนใกล้ตัว ทำให้เขาอาจถึงตายได้ นางจึงเกลี้ยกล่อมให้ซูเอ๋อตานร่วมไปช่วยลั่วหนิงกับนาง โดยนางสัญญาจะให้ป้ายผ่านทางเข้าออกวังหลวง เป็นการแลกเปลี่ยน เขาก็ตอบตกลง เพราะเขาอยากจะเข้าไปในวังหลวงเพื่อช่วยหลิวหลี ซึ่งหลิวหลีก็เป็นชายาโดยแต่งตั้งของเขา หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปช่วยลั่วจินที่เป่ยเจียง ในที่สุดก็สามารถช่วยท่านแม่ทัพออกมาได้ แต่ก็มีองค์ชายสิบสามนำทัพไล่ติดตามมา พวกเขาก็แจ้งข้อหาว่าลั่วจินก่อกบฏ นางจึงเขียนจดหมายเลียนแบบลายมือของหยงจยาว่าฮ่องเต้รู้เรื่องแล้ว ทำให้องค์ชายสิบสามจากไป แต่เมื่อองค์ชายสิบสามไปถึงเมืองหลวง ก็ได้นำจดหมายนั้นส่งให้ฮ่องเต้หยงจยาดู ฮ่องเต้หยงจยาจึงรู้ว่านางก็คือองค์หญิงลั่วหนิงที่มีวิญญาณอยู่ในร่างของฮูหยินหลงเหวียนนั่นเอง ลั่วหนิงได้มีโอกาสเข้าไปในวังเพื่อพบพระนางจิ่น นางค้างคืนอยู่ในวัง ตอนกลางคืน นางก็แอบเข้าไปดูกายเนื้อของตัวเองในวังปี้หวิน ก็ได้พบพี่ชายของนาง หยงจยากำลังพูดคุยกับกายเนื้อนั้น นางเห็นพี่ชายที่เดียวดายเศร้าหมอง ทำให้นางถึงกับร้องไห้ออกมา แต่แล้วกลับพบว่าได้ถูกเหอจื้อจื่อโอบเอวและปิดปากของนางไว้ไม่ให้ขยับเขยื้อนสักครู่หยงจยาก็ออกจากห้องไป เมื่อนางออกมาจากห้องนั้นแล้ว ในคืนนั้นหยงจยาก็มาหานางแล้วก็บอกว่าเขารู้แล้วว่านางก็คือลี่หนิงที่อยู่ในร่างของฮูหยินใหญ่ลั่วจิน เขาก็กอดนางและจุมพิตเอาไว้ รั้งนางให้อยู่ข้างกาย พอนางหลับไปเขาก็ไปปรึกษาข้อราชการในห้องหนังสือ นางจึงรู้ว่าตอนนี้กำลังจะเกิดศึกสงครามแล้ว ยงจยาฮ่องเต้จึงขอให้เหอจือจือและซูเอ๋อตานคุ้มครองนางหนีออกไปจากเมืองหลวง ทั้งเหอจือจือและซูเอ๋อตานต่างก็รู้แล้วว่านางก็คือองค์หญิงลั่วหนิงนั่นเอง ระหว่างทางที่กำลังจะหนีออกไปจากเมืองหลวง นางก็ใคร่ครวญถึงเรื่องราวต่างๆ จึงรู้ว่าคนที่รักนางมากที่สุดก็คือหยงจยาฮ่องเต้นั่นเอง นางอยากช่วยเขาจึงตัดสินใจคืนสู่ร่างเดิม ซึ่งจอมเวทเหอจือจือก็ช่วยในการกลับคืนร่างเดิมของนาง ในการเดินทางกลับเข้าร่างเดิมนั้น ดวงวิญญาณของนางจะผ่านเหตุการณ์ในอดีตหลายเรื่อง นางจึงพบว่ามีความทรงจำส่วนหนึ่งที่หายไปที่เกี่ยวข้องกับอาหลี ซึ่งอาหลีก็คือเหอจือจือนั่นเอง ช่วงหนึ่งของชีวิตนางกับอาหลีพบกันทุกค่ำคืน จนกระทั่งเกิดความรักขึ้น แต่แล้ววันหนึ่งนางก็ถูกวางยาจากพี่ชายของอาหลี ยาพิษนั้นทรมานนัก ทำให้อาหลีต้องเดินทางไปหายา เมื่อลั่วจินได้ดื่มยาแก้พิษนั้นเข้าไปแล้ว ความทรงจำบางส่วนก็หายไป ส่วนอาหลีที่ลำบากในการตามหาสมุนไพรก็สิ้นชีวิตไป แต่อาจารย์ของอาหลีก็ช่วยให้เขามีชีวิตใหม่ โดยใช้รากบัวถักทอเป็นหุ่นให้กับเขา อาหลีเป็นจอมเวทของหนานเจียง ซึ่งจอมเวทก็เหมือนกับนักบวชคนหนึ่ง ซึ่งได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์จากฟ้าดิน หากมีจิตไม่นิ่งก็จะถูกเวรกรรมกลับมาเรียกร้องชดเชยเป็นทวีคูณ ดังนั้นเขากับนางจึงคลาดกันทั้งชาติก่อนชาตินี้และชาติหน้า เขาถูกลิขิตไว้แล้วว่าจะเป็นคนที่ต้องไร้รักอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายไปชั่วนิรันดร์ นางบอกกับเขาว่าแม้อดีตจะเป็นเถ้าธุลี แต่นางก็ซาบซึ้งใจในความรักของเขา รักชนิดหนึ่งที่เรียกว่าการเฝ้ามองกันอยู่แต่ไกลๆ ที่แท้ความรักทั้งหมดไม่ใช่จะสามารถครอบครองและคู่เคียงกันได้ ต่อมาเมื่อนางกลับเข้าร่างเดิมได้ ก็ได้นำทหารที่มีฝีมือดีกลุ่มหนึ่งไปช่วยฮ่องเต้จัดการกับกลุ่มกบฏ นางก็ได้พบกับลั่วจิน แม่ทัพลั่วจินถูกจับขังเอาไว้ แต่เขาก็หาทางส่งข่าวให้หยงจยาตี้รับรู้ข้อมูลต่างๆของกบฏ ซึ่งผู้ที่เป็นกบฏก็คือหวาหนานอี้องค์ชายสิบสามนั่นเอง องค์ชายสิบสามเขาก็ประกาศว่าหยงจยาตี้ไม่ใช่สายเลือดของหวาหนาน ซึ่งที่จริงฮ่องเต้หยงจยาตี้ก็รู้มาก่อนจากฮองเฮาแล้ว ฮองเฮามารดาของเขาก่อนสวรรคตก็เรียกเขาเข้าไป แล้วบอกว่าจริงๆเขาไม่ใช่ลูกที่แท้จริง แต่กลับเป็นลี่หนิง เขาขอให้หยงจยาตี้ช่วยดูแลลี่หนิงตลอดไปด้วย แต่แล้วต่อหน้าทุกคนลี่หนิงกลับประกาศว่านางกับหยงจยาตี้เป็นลูกฝาแฝดที่เกิดจากฮองเฮา การประกาศเช่นนี้กลับตอกย้ำว่าหยงจยาตี้ก็คือฮ่องเต้ที่ถูกต้อง นางต้องการช่วยให้เขาได้ครอบครองบัลลังก์ ส่วนนางเองก็ยอมยุติความรักที่มีต่อหยงจยาตลอดไป เพราะนั่นเท่ากับกลายเป็นรักต้องห้ามไปแล้ว แผ่นดินและหญิงงามนางได้เลือกให้เขาแล้ว และแล้วเรื่องราวของหยกยอดปิ่นก็จบลงเช่นนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ